Yo, what's up with these sounds? They didn't make it. So you get huh? scared. Yo, this is stupid. Why are we trying to scare people like that? Oh but they're no he's there making that sound, bro. My this ni pagan huh? Daddy, where are we? Safari world. Safari world I'm excited. ไม่รู้ว่าเจเรนตื่นเต้นหรือว่าดาดีตื่นเต้นมากกว่าใช่ไ <Craig> อ้วาดาดีตื่นเต้นมากกว่านะคะเจเรน are you excited ตื่นเต้นไหมกันตื่นเต้นไหมกันตื่นเต้นไหมกันป่ะเราไปเที่ยวกันนะคะลองดูว่าวันนี้ เจเล่นโตแล้วเริ่มรู้เรื่องและเริ่มมองอะไรเห็นแล้วนะคะลองดูว่าวันนี้เขาจะมีปฏิกิริยาย่งไงกับพวกสัตว์ต่างๆที่อยู่ในสัฟารีเวิลด์ไปมา Let's go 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 Who's more excited, Jalen or me? I think Daddy. Hi, b u d d i e s Say hello. say hello. Say hello, Birdie. Say hello, Birdie. Say hello, Birdie. Yeah. Hello? Daddy. So, just... <laughs> Daddy. <laughs> <laughs>

how about a smile crocodiles don't smile crocodile my game look at the eye i didn't see it did Thanks. you put your hands over no <laughs> oh no somebody helped this guy what happened to this guy bro you okay you okay bro huh You need some help or what huh why they got you hanging like that huh Yay? Right? i may need some help nakua oh what the <laughs> <f> <laughs> <laughs> oh, oh. It, look it, look look at oh no look? oh no oh no yo what's up with these sounds you didn't make it so you get scared huh? yo this is stupid why are they trying to scare people like that oh but are no he's there making that sound bro okay. yo watch jalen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  <laughs> <laughs> <Watch chilling. laughs> <laughs> <laughs> yo what the yo this is crazy i feel like i'm in the wild oh. Yo are they feeding right now? I told you she thought Whoa, what's going on over there? I told you she started with sound effects. It's not sound effects. That's real life. Jalen, are you ready? You to take your a phone picture phone? with a red tank. Yeah. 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 Yeah.

อบแบน้ไหมัไม่น่ากลัวเรไม่น่ากลัวดีน้เนะน้องมานาทีเห็นนะเขาบอกว่ามาใหม่ด้วยนะคะที่สฟารีลองไปดูกันดีกว่า

เมื่อกี้แดดดีว่าไงนะอะไรนะ What did you say before เมื่อกี้พูด oh, ว่าไงเป็นเป็นคีนนกเป็นคีนก,นนก <laughs> ที่อย่างเงี้ยพูดได้นะคะชัดด้วยแหละเป็นโซนนกก็จะมีแบบกรงนกต่างๆเพลินไหมคะเจเล่น What What's plearn mean Like chill, like vibin, like ah, plun plearn. giraffe What's a giraffe eat? What's a giraffe eat? there yeah, look. <laughs> look! Hey, are you? look! Are you walking? Walking? Whoa. Hey, you, you, you. No, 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 no. Hey. okay, okay, okay. okay. Come on up, Mr. Wallace. There he goes. Whoa! Yeah. Whoa. On, Mr. Look at the big guy coming. Huh? Here he comes, Dylan. Here he comes. Here he comes. oh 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 this one I think is a baby. ไฮทินวอล์กส์นี่ดู like a fat old guy with a mustache มาพูดตรงนะคือแดดี้ตื่นเต้นกว่าเจเลนเยอะเลยอะแดดี้ดูแบบเ e นจอยมากตั้งแต่ท้องเลยเจเล้บอกว่า เดี๋ยวพอเรามีลูกนะเราจะได้ไปสวนสัตว์กันเป็นภาพในหัวเขานี่ไงเป็นจริงละ่ะเอ็นดูเนาะเอ็นดูเอ็นดูความอยากเอาลูกมาสวนสัตว์ <Okay. S 2> แต่ลูกไม่เข้าใจเธอออเธออไปเอปอออกไปกันโล <c oughs> ้ว

เว oh, oh, yeah. <laughs> เล่นคอนเสิร์คตค่ะเดี๋ยวเล่นคอนเสิร์ตใครดูคะ,คคะไม่มีสักคนเออดยอยากเล่นคอนเสิร์แต่ไม่มีคนดู สงสารแดดีไม่ได้เล่นคอนเสิร์ตมาเกือบ2ปีนะคะไทเทมไม่มีงานคอนเสิร์ตเนื่องจากโควิดนะคะก็เลยอะปล่อยให้แดดีเขามาโนไป Live World. Say, oh. สนุกไหมคะแดดีคนเยอะไหมคะคนเยอะเหรอไหน,น,น <laughs> สักคน เออคนอยากเล่นคอนเสิร์ตอ่ะนะมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะคนอยากเล่นคอนเสิร์ต নাাা় จะรีชัวไหมต้องเข้ากี่ลูกค่ะสองสองลูกค่ะ two two t าสเก s k t แปว Come on. Oh. Oh. Okay daddy. เทค2เทค2เย้ทุมอรทุมอรอีกสองอัน <laughs> อเ,นเี้อยาเพึ่งเฮ้ยเวอร์มากเวอร์มากค่ะเวอร์มากไม่โดนนี้แป็กเลยนะถ้าได้สีฟ้า small. One. เตัวซีไลออนค่ะแตกแตกหมดสีเทาค่ะสีเทา n นไดส์ออันไม่ได้แตกหมดดดตอนนี้หใจเล่ o o a d d y ว่าดั๊ดดี้ว่าอยู d Yeah. แหม่พอตัวเองทำได้แล้วก็โอ้โหโอ้ยยได้ได้ตัวแค่นี้คุยขนาดนี้ถ้าได้ตัวใหญ่นี้ไม่คุยเป็นลาดเลยหรอโอ้โห

พันศาครุฑทับบอดบอดกับยายน้อยครับและสุดท้ายก็ไปเจอชินที่กอดเป็นไงคะราดีสนุกไหมสนุกมาก ชอบฮิปโปชอบวอลริสวันนี้ไม่รู้ดัดดี้หรือว่าเจเล่นสนุกกว่านะคะแต่วันนี้สนุกมากเลยตอนนี้คือจริงๆเราเคยมาสปา,ารีตอนนั้นเนี่ยดั้งในรถแล้วก็ขับไปรอบหนึ่งเจเล่นประมาณ4-5เดือนเนาะตอนนั้นเจเล่นไม่เข้าใจแต่วันนี้เจเล่นแบบเห็นแล้วก็ observe แล้วก็แบบเหมือนมี reaction นะคะพ่อแม่ก็เออแฮปปี้เดี๋ยววันหลังมาใหม่ใช no? okay. ่ okay. ขำมากเลเนาะโอเคเล่นกเพราะว่าตอนนี้มีคนเหนื่อย เพราะฉะนั้นมามีกระดิด่งคน <I> do, จะกลับหลับไปแล้วค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่อย่าลืมกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะไม่ลืมนะครับไม่ลืมนะครับ subscribe นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่องแ้มแบมทีวีเจอกันใหม่นะคะ